ครับสวัสดีครับผมจะสอนวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับเป็นตัวรุ่นนี้เป็นตัว BC 411H นะครับพร้อมกับก้านนะครับก้านก็จะเป็นตัว BC 411H เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรารื้อเครื่องออกมาดูก่อนนะครับ ภายในเครื่องนะครับเขาก็จะแถม คู่มือกับใบรับประกันมาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ก็ภายในกล่องนะครับก็จะมีบางใบใบนะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับ บางใบนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นแฮนด์ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับพร้อมอุปกรณ์น็อตนะครับแล้วก็เครื่องมือในการประกอบนะครับ เราไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลยนะครับเขาแถมมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสายสะพายนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับแฮนด์ข้างขวานะครับเป็นแฮนด์สวิตช์นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเราก็จะ เปิดเครื่องดูนะครับเครื่องก็จะเป็นตัวคลัตช์2ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูน็อตนิดนึงนะครับเราต้องแยกประเภทน็อตให้ถูกก่อนนะครับจะได้ประกอบถูกต้องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวประคองก้านนะครับต้องใส่นะครับก้านจะได้ไม่บิดนะครับแล้วก็จะเป็นบล็อกหัวเทียนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกับบังใบนะครับ น็อตนะครับเขาก็จะมีตัว ไซส์นี้มาให้นะครับไซส์ สั้นนะครับสั้นก็จะมีประมาณ4ตัวนะครับเราจะแยกประเภทไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยาวนะครับยาวจะมี2ตัวนะครับแล้วก็มีระดับกลางอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็มีตัวเมียอีก2ตัวนะครับ cable tie นะครับจะมีมาให้4เส้นนะครับ แล้วก็จะเป็นประแจเบอร์8กับเบอร์10นะครับแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมเบอร์4กับเบอร์5นะครับ ภายในกล่องเขาก็จะแถมมาประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา แกะดูก้านนะครับ ภายในกล่องของก้านนะครับก็จะมีแค่ก้านเลยนะครับเพียวๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวกระโหลกคลัตช์นะครับแล้วก็จะมีก้านแล้วก็เป็นหัวเกียร์นะครับจะมีแค่นี้นะครับ ชุดประกับเขาก็จะประกอบมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ประกอบบางใบก่อนเลยนะครับ บางใบนะครับเราจะมีน็อตด้วยกันนะครับแยกประเภทก็จะมีเท่ากับว่ามีตัวผู้3เซตนะครับ3เซตนะครับบางใบจะใช้เซตที่ยาวที่สุดนะครับเป็นตัวผมที่ยาวที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวที่ยาวที่สุด ผม ลักษณะการใช้งานของลูกค้าก็ไปกะเอาเองนะครับสั้นยาวตำแหน่งของบางใบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประกับนะครับ ล็อกไปเลยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ถ้าใส่น็อตสลับกันนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องน็อตยาวนะครับน็อตสั้นน็อตยาวตำแหน่งก็จะไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็ขออนุญาตไขคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมาประกอบตัวเครื่องเข้ากับตัวกระโหลกนะครับ ตัวเครื่องเข้ากับตัวกระโหลกก็จะใช้เป็นน็อตสั้นสุดนะครับ ที่มี4ตัวนะครับเป็นตัวที่มี4ตัวชุดนี้นะครับ พร้อมกับหกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ นี่ครับวิธีใส่นะครับ ก็ให้หันด้านกระโหลกที่เป็นด้านเรียบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านเรียบนะครับสังเกตทุกด้านจะเป็นด้านโค้งหมดเลยนะครับด้านนี้จะเป็นด้านเรียบนะครับนี่ก็โค้งนะครับเว้าด้วย นี่ก็เว้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เว้านะครับให้เอาด้านเรียบที่ไม่เว้านะครับ ขึ้นบนนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ข้างบนนะครับ ให้ใช้เซตน็อต4ตัวนะครับ แนะนำนะครับ ให้ไขทุกตัวเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนจะอัดแน่นนะครับ ถ้าใครที่ใช้สว่านยิงนะครับ ก็แนะนำให้ใช้มือหมุนเข้าไปสัก 3-4 เกลียวก่อนนะครับ เพื่อกันน็อตปีนนะครับ น็อตจะได้ไม่ปีนเกลียวนะ ครับผมขออนุญาตไม่ได้ไขแน่นมากนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการใส่ตัวประคองก้านนะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ ก้านเราจะหมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับเวลาเราเบิ้ลนะครับ ตัวเครื่องก็จะบิดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวประคองก้านตัวนี้นะครับ ถือว่าสำคัญเลยนะครับ ตัวประคองก้านก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะล็อกไว้นะครับ เห็นรูนี้ไหมครับรูนี้จะไม่มีเกลียวนะครับ เกลียวจะอยู่ที่รูนี้นะครับ ให้เราเอาตัวเมียนะครับ2ตัวนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวประคองก้านนะครับร้อยน็อตเข้าไปนะครับ ใส่พร้อมกัน2ตัวก่อนนะครับ ทำไมต้องเป็นน็อตสั้นปานกลางนะครับ ที่ไม่ใช้น็อตยาวของบางใบนะ เพราะว่าถ้าเกิดน็อตยาวนะมันจะแหลมเกินออกมานะครับเผื่อบางคนตัดนะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวกับตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นน็อตตรงนี้จะเป็นน็อตปานกลางนะครับ ไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะครับ มันจะพอดีเกลียวเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ ต้องเอาตัวนี้เข้าล็อกก่อนนี่ครับจะล็อกลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเราก็อัดไปให้แน่นเลยนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ขออนุญาตไม่อัดแน่นมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล็อก อีกทีนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็บิดไปให้สุดเลยนะครับ ถ้าได้ลักษณะนี้แล้วก้านจะไม่บิดแล้วนะครับ ก้านจะไม่บิดแล้ว ต่อมานะครับจะเป็นการใส่แฮนด์นะครับ ใส่แฮนด์ก็จะใช้น็อตใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 4นะครับ ขายของครับ ก็ใส่ไปลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็อัดให้แน่นนะครับ ขออนุญาตไม่อัดแน่นมากนะครับ แล้วก็ cable tie ที่ให้ไปนะครับ เราก็จะมาล็อกตามสายนี้นะครับ ล็อกจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ แล้วแต่ตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการจะล็อกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกคร่าวๆให้ดูสักจุดหนึ่งนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ก็ล็อกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ จะเป็นตัวสะพายนะครับ สายสะพายเราเลือกรูได้เลยนะครับ ว่าใครจะถนัดรูไหนนะครับ ก็เกี่ยวไปเลย เกี่ยวก็เกี่ยวไปได้เลยนะครับ ตรงตัวนะครับนี่ครับก็ล็อกแล้วนะครับ การประกอบใบนะครับ ต่อมาเป็นการประกอบใบก็จะมี ใบมาให้นะครับ น็อตใบนะครับน็อตบางใบจะเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับ ก็เกลียวซ้ายก็คือถ้าน็อตทั่วไปหมุนเข้าขวา เราก็ต้องหมุนเข้าซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะสลับกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล็อกใบนะครับ ก็ต้องมีหกเหลี่ยมเบอร์ 4นะครับ ที่เขาแถมมาให้เพื่อจะล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกตัวนี้เข้าไปกับประกับชุดนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้แกนหมุนนะครับเนี่ยครับล็อกลักษณะนี้นะครับรูมันจะตรงกันนะครับ เราหมุนรูให้ตรงกันแล้วก็แทงล็อกไปเลยนะครับวิธีใส่ใบก็คือใส่ประกับตัวหนาไปก่อนประกับจะมี2ตัวนะครับ ใส่ตัวหนาไปก่อนนะครับ ใส่ตัวหนาไปก่อน จากนั้นตามด้วยการใส่ใบนะครับ ใบเราจะเป็นใบ2คมนะครับ2ฝั่งนะครับ ก็ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เล็งรูให้ตรงนะครับ สังเกตรูใต้ล่างนะครับ เนี่ยครับรูต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวอย่างนี้นะครับใบแกว่งแน่นอนนะครับ ต้องเอาให้ลงล็อกอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับ ตามด้วยตัวประกับนอกนะครับ ประกับนอก จากนั้นก็ตามด้วยฝาปิดนะครับ ฝาปิดนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นน็อตนี้นะครับน็อตจะมีน็อตเป็นน็อตกันคายนะครับ ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปแล้วหมุนขวาอย่างนี้นะครับ จะเป็นหมุนเข้านะครับ แต่นี้เราเป็นเกลียวซ้ายนะครับ เราก็ต้องหมุนซ้ายเข้านะครับ พอได้ระดับหนึ่งเขาจะติดแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องมือไขแล้วนะครับ ก็แทงเข้าไปเลยนะครับ ให้ตรงรูนะครับ แทงให้ตรงรูเลย แล้วก็ใช้ประแจไขเลยนะครับ ใบจะไม่หมุนตาม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัว H นะครับ